สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็สิมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะ มาฝากมาต้อนพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับเคล็ดลับในมื้อนี้ที่สาวบัวสินำมาฝากมาต้อนก็ สาวบัวก็สิมาบอกเคล็ดลับเกี่ยวกับการตัดพวกเม่น หรือว่าพวกสะระแหน่อิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ สิให้เบิ่งว่าเคล็ดลับของการตัด เฮาต้องตัดแบบใด หรือว่าเฮาต้องมีวิธีการแบบใด มันจั่งค่อยสิแตกแล้วก็ขยายโตออกมาได้ดีเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็ตามสาวบัวมาเบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้ก็แม่นมิ้นที่เฮาสิตัดในมื้อนี้เนาะพี่น้อง มิ้นที่สาวบัวเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งหลายๆคลิปอยู่เนาะพี่น้อง ที่สาวบัวได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สาวบัวสิมีเคล็ดลับในการตัดมิ้นมาฝากมาต้อนพี่น้อง คือสาวบัวเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนที่สิตัด สาวบัวก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่ามิ้นของเฮาเนาะพี่น้อง คันภาษาบ้านเฮาก็สิแม่นพวกสะระแหน่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าทางอันกรุงเทพฯ ทางนี้เพิ่นสิเอิ้นว่ามิ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ อันนี้เป็นมิ้นที่สาวบัวปลูกเอาไว้เนาะพี่น้อง ปลูกเอาไว้โดยที่เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี แต่ว่าอันนี้คือตัดหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตัดมาหลายๆรอบแล้ว แต่ว่ามันก็มีเคล็ดลับคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากให้มันงามแบบนี้ได้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่งกันเลยว่าเคล็ดลับที่สาวบัวมีนั่นสิแม่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าอันนี้คือมันเป็นวิธีการส่วนตัวของสาวบัวเองเนาะพี่น้อง ผู้ใดมีความคิดเห็นต่างแนวใดก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่เนาะ วิธีการตัดง่ายๆเลยพี่น้อง นี่เฮาสิตัดแบบว่าให้มันคุ้งดินเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันจ้ำดินเลยภาษาบ้านเฮา เพื่อที่ว่าเวลาเขาแตกขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าเขาสิบ่แตกเนาะ นี่ อันนี้ นี่เนาะ อันนี้คือเป็นกอมิ้นที่ว่าเฮาตัดออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นลักษณะใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ มันสิออกมาในลักษณะแบบใดก็แล้วแต่ แต่ว่าเวลาเฮาตัด เฮาต้องตัดให้มันจ้ำดินแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องย้านว่ามันสิบ่แตกเนาะ ใช้เวลาอีกเพียงประมาณ 20 มื้อพี่น้อง หรือว่า 20 มื้อนี่ล่ะ ใช้เวลาอีก 20 มื้อมันสิแตกพุ่มออกมาสวยเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็อาจสิฮู้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าสาวบัวก็อยากมาแนะนำเพิ่มเติมเนาะ เพื่อว่าคนใดที่เพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้จักว่าวิธีการตัดหรือว่าวิธีการดูแลเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับมิ้นหรือว่าสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นี่มันก็สิมี เขาเอิ้นว่าไหลมันเนาะพี่น้อง มันก็สิมีไหลมีหยังที่มันเป็นติ่งเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาตัดแบบนี้ปุ๊บมันสิแตกขึ้นไวพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาตัดแบบว่าสูงๆก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเวลามันแตกออกมามันสิบ่ได้ดี แล้วก็มันสิเฮ็ดให้มิ้นของเฮาโทรมไวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับในมื้อนี้ที่สาวบัวนำมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่าพี่น้องก็คงสิ ได้ความรู้จากสาวบัวไปบ่หลายก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะกะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ กะมีเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สาวบัวกะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจสาวบัวตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดกะฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบอีกต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ หรือว่าถ้าสิให้ดีกะกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้อง